มื้อนี้เฮามากินข้าวกับปลาสลิดทอดพี่น้อง ทอดปลาสลิดเนาะ เดี๋ยวยายจะทำคลิปสั้นก่อนสักประมาณ 4-5 นาที พอปลาสุกเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเพิ่นประกาศเมื่อกี้นี่ เพิ่นสิทำบุญเนาะ ทำบุญ คือซอยเพิ่นมาประกาศนะคะ พอดีอโลก็อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะ สิเปิดก็เปิดบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเว้าประกาศอโล อโลมันอยู่ใกล้เฮือนเฮานี่ล่ะ <coughs> ก็เลยสิประชาสัมพันธ์ต่อว่าบุญพี่น้อง บุญกวนพระทิพย์ เพิ่นก็ประกาศนั่นล่ะว่า จองผ้าไตร แล้วก็สิไปบุญจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็ประกาศ มื้อนี้เพิ่นก็สิคั่วข้าวตอกแตกเนาะ มื้อนี้เตรียมคั่วข้าวตอกแตก แต่ว่าไปนำเพิ่นบ่ทันได้ดอก แขนเจ็บอยู่ บ่ทันเซา จัก 2-3 มื้อคือสิไปได้อยู่ดอกพี่น้องเนาะ นี่ทอดปลา มื้อนี้เฮาทอดปลาจ้ะ ทอดปลาเตรียมตัวกินกับข้าวต้ม พอดีอยู่ในลักษณะของอัน บ่ทันเซาไข้ปานใด ไข้แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าหมายถึงว่าเจ็บแขนยังบ่ทันไข้ ไข้อยู่แต่ว่าบ่ทันเซาคัก ฮะ โอเค นั่นพี่น้อง เพิ่นข้าวหอมเพิ่นย่างมา เพิ่นไปรดน้ำต้นไม้ให้ยาย ยายเจ็บแขนอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดให้เนาะ มัดผมให้ยายได้ย้อนอยู่เด้ เจ็บแขนอยู่หลาย เฮ็ดให้ยายแหน่ เพิ่นก็มัดผมให้เฮาได้ ถือว่าเลี้ยงมาได้ตักน้ำให้กินนี่แหละ เพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่าแม่นอยู่แล้วพี่น้องเนาะ อย่างน้อยลาวก็ซ่อยเฮาตักน้ำให้กินได้ย้อนอยู่ อะไรลูก น้ำอยู่ในตู้เย็นค่ะ ที่ว่าแช่ไว้อะ มีอยู่กระปุกหนึ่งอยู่ ข้าวหอมก็กรอกไปแช่ไว้สิ ถ้าข้าวหอมอยากกินอ่ะ ไม่งั้นก็ไปกดเอาน้ำเย็น แม่ไม่ได้ปิดน้ำเย็นที่ถังนะ หนูจะเอาในตู้เย็นก็ได้ หรือว่าในตู้แช่ก็ได้ เพราะว่ามีสองตู้อยู่ เฮ็ดไว้เพิ่นทั้งน้ำเย็น น้ำอุ่น น้ำร้อน มีเบิด ข้าวหอมกดผสมกันมาเป็นน้ำอุ่นให้แม่หนึ่งแก้ว แล้วข้าวหอมเอาน้ำเย็นในตู้เย็นมากินเลย เดี๋ยวจะให้กรอก จะให้กรอกไปใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าขี้เกียจไปกดเนาะ แต่ว่ายายเนี่ยอาศัยกินน้ำอุ่นเนาะ ความหมายนะ ถ้าบ่กินน้ำอุ่นก็คือปวดเหงือกพี่น้อง แสบเหงือก เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิไปหายาทาเหงือกอยู่ เออ <coughs> โอเค กินเลยลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวสิเทให้กรอก อันกระติกน้ำวางไว้เฮือนกะจักไปใส่ กระติกหน่วยเขียวนั่นเสีย เห็นแต่ฝาหน่วยเสียขอหลอ ย่านแม่นอ้ายนั่นเอาไปกินทางอื่นอยู่ เอาไปก็บ่บอกเฮาเด้เดี๋ยวนี้ เออ ถามอ้ายข้างๆ ก็ว่าบ่เห็น สิแม่นลาวนั่นล่ะเอาไป อันเอาไปเพิ่นเอาไปแต่หน่วย ฝาบ่เอาไปนำ คันว่าสิขโมยก็สิเอาลักเอาเบิดตั๊วเนาะพี่น้อง นี่มันเอาไปแต่หน่วย <laughs> ฝาบ่เอาไปนำแหม ก็งงๆ อยู่ ปลาสลิดทอด พี่น้องกินปลาสลิดทอด เพื่อนเพิ่นเอามาขาย เพิ่นว่าเพิ่นไปใส่เบ็ดตึกปลา เพิ่นไป โอ้ ไปกลางดางไปหยังได้ โอ้ จะแม่นเพิ่นได้คักเนาะ เบิ่งแหน่ ปลาสลิดงามงาม มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ้นน่ะ งามอยู่เด้พี่น้อง เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดงามงาม เพิ่นแผ่มาให้ ก็เป็นธรรมดา อุดหนุนกัน เจ้าของก็เอาไว้ให้หลานกินนำล่ะ สิกินฮอดแลงพุ้นล่ะ บ่ทันได้ไปซื้อแนวกินก็พอดีล่ะ มื้อนี้คือโสบ่ทันได้ไปดอกตลาดเนาะ อาหารการกินเฮา ข้าวหอมเพิ่นก็นั่งอยู่พุ้น ตื่นขึ้นมาแล้วก็กุมโทรศัพท์เลย เอาลอยไปอีกแล้ว บ่ทันได้ชาร์จอยู่เด้นาง เอา แม่จะมาชาร์จซะเด้ เดี๋ยวนี้กินข้าวแล้วจั่งเล่น แบตมันมีอยู่แต่ว่ามันมีไม่เยอะไง อ่ะ เอาไปเล่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยชาร์จ อ่ะ เดี๋ยวทอดปลาเสร็จไปกินข้าว แปรงฟันแล้วใช่ไหม ไปแปรงฟันหรือยัง
แล้ว
เหรอ จริงๆ นะ แล้วไปเอายางมัดผมด้วย ยางอยู่ที่เตียงวางไว้ให้แล้วน่ะ ผมยุ่งหมดแล้วลูก
ผม ถ้ามัดผมแล้วมันไม่สวย มันไม่เป็นสาว
<laughs> ไม่สวย มันไม่เป็นสาว <laughs> สิฟ้าวเป็นสาวไปไส มันบ่ทันได้ได้ดอกค่าดองนั่น <laughs> มันบ่ทันได้ได้ดอกค่าดองนั่น ฟ้าวไปเฮ็ดแนวอื่นก่อนเร็วๆ มัดผอกมัดผมดีๆ ขึ้นงามๆ อย่าเปิดเสียงดังเด้อ อัดวิดีโออยู่ นี่ก็ล่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็เปิดการ์ตูนกวนเฮาเลยเนาะ นี่เป็นการทอดปลาสลิด ทอดปลาสลิด เด้อ ผู้ใดสิกินข้าวนำกันเด้อ ข้าวหอม ข้าวหอม เอิ้นท่านผู้ชมกินข้าวนำแหน่ ควักมือเร็วๆ มากินข้าวกับหอม ใส่ชุดนอน เฮาก็ตื่นพี่น้อง เฮาก็ตื่น วันหยุดให้ลาวนอนคักๆ เนาะ เป็นวันหยุดของเรา เราหยุดเดือนหนึ่ง บ่ได้จำกัดไผดอก เวลาหยุดก็คือหยุด เวลาพักก็คือพัก มื้อเช้านี้ลุกขึ้นมา ยายลาวไปวัดแล้ว วันพระลาวไปวัดเรียบร้อยแล้ว ลาวสิไปจำศีลตั๊ว มอบหน้าที่ให้ยาย ลาวไปจำศีลทุกวันพระ ลาวสิซื้อแนวอยากแนวกินไป แล้วก็ไปจำศีล เฮาก็มีหยังก็ซื้อให้เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ซื้อเอา ได้เงินเพิ่นก็ไปซื้อเอา ไปจำศีลตั๊วพี่น้อง เพิ่นนึ่งข้าวมาแต่นา เพิ่นจะนอนเบิดคืนโลดอยู่วัดมื้อนี้ เพิ่นจะนอนอยู่วัดเบิดคืน มื้ออื่นเช้าเพิ่นจั่งสิออกมาประมาณตี 5 เนาะ ตี 5 เพิ่นจั่งสิออกมาจากวัดเนาะ นี่คือเป็นการทอดปลาสลิดของเฮาเนาะพี่น้อง ท่านผู้ชมเบิ่ง ใส่กระเทียมพร้อมนั่นล่ะ จั่งว่าลาวอยากไหม้ไวจักหน่อย ตามหลักก็คือบ่ใส่ก็ได้ดอก มันไหม้เร็วเนาะ กระเทียม เตาแก๊สก็เป็นเตาแก๊สใหม่พี่น้อง เพิ่นส่งมาให้ทางกรุงเทพฯ ผ่อนยากยาก <laughs> ถ้าเป็นเตาแก๊สใหม่ลาวอยากแฮงแหน่จักหน่อย ได้ 6 นาทีก็เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ข้าวหอมเปิดเพลงเนาะ สวัสดีค่ะ ข้าวหอมลาวเปิดการ์ตูน